สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูอรทัย เกตุโภชน์ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องเรียนรู้อักษรกลางกันนะคะ เรียนรู้อักษรกลางนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกจำนวนพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางได้ 2. เขียนพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรกลางได้ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเพลงอักษรกลางนะคะเดี๋ยวคุณครูจะร้องให้นักเรียนฟังนะคะ ไตยางคืออักษรสามหมู่ใครๆก็รู้มีสามหมู่ด้วยกันอักษรกลางมีเก้าตัวที่สำคัญมีกอไก่นั้นจอจานใช้ดีดอเด็กดอชดาตอปะตักตอเต่ากินผักบอใบไม้มากมี ปอปลาแหวกว่ายในวารีออกโอ่งใส่น้ำดีพอได้ดื่มชื่นใจหน่อยน้อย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  เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนฟังคุณครูร้องเพลงอักษรกลางแล้วนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะก็จะเป็นคำถามชวนคิดนะคะ เนื้อเพลงที่คุณครูร้องไปเมื่อสักครู่นี้นะคะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนักเรียนคิดว่า ลองช่วยกันนึกสิคะ อักษรกลางค่ะเก่งมากค่ะนักเรียนนะคะเนื้อหาที่ร้องไปสักครู่นี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอักษรกลางค่ะถูกต้องค่ะ คำถามชวนคิดข้อที่2นะคะอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวคะนักเรียนนักเรียนลองช่วยกันนึกสิคะ7ตัวค่ะไม่ใช่ค่ะมีกี่ตัวคะ9ตัวค่ะเก่งมากค่ะอักษรกลางมีทั้งหมด9ตัวค่ะถูกต้องนะคะรับไปเลย 1,000 คะแนนค่ะ นะคะนักเรียนคะก่อนที่เราจะเรียนอักษรกลาง9ตัวนั้นนะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องอักษรสามหมู่กันก่อนนะคะ อักษรสามหมู่นี้มาจากอะไรก็มาจากแผนภูมิพยัญชนะไทยนะคะนักเรียนว่าพยัญชนะไทยเรามีทั้งหมดกี่ตัวคะ40ตัวค่ะ นักเรียนช่วยกันตอบสิคะนักเรียนลองนึกดูสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ตัวคะ อ๋อจำไม่ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะนักเรียนถ้านักเรียนจำไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะนับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44ค่ะเพราะฉะนั้นพยัญชนะไทยนะคะก็จะมีทั้งหมด44ตัวนะคะ ใน44ตัวนี้เราก็จะมาแบ่งออกเป็นอักษร3หมู่อีกนะคะ นักเรียนดูนะคะอักษร3หมู่นะคะ อักษร3หมู่นี้เราก็จะแบ่งออกเป็น 1 อักษรกลาง 2 อักษรสูง และก็ 3 อักษรต่ำนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอักษรกลางนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูในสไลด์ต่อไปนะคะ พร้อมยังคะพร้อมแล้วนะคะเราจะมาเรียนรู้อักษรกลาง9ตัวกันนะคะ นักเรียนดูนะคะ พยัญชนะตัวที่1ภาพอะไรคะ ภาพไก่นะคะเราก็จะแทนด้วยพยัญชนะตัว กอไก่ค่ะ ถัดไปเป็นภาพ จานนะคะเราก็แทนด้วยพยัญชนะตัว จอจานค่ะ ต่อไปเป็นรูปภาพเกี่ยวกับ เด็กนะคะแทนด้วยพยัญชนะตัวดอเด็กค่ะ ต่อมาภาพอะไรคะนักเรียน ภาพเต่าค่ะภาพเต่าก็แทนด้วยพยัญชนะตัวต่อเต่าค่ะ ต่อไปบัตรภาพอะไรคะนักเรียนดอชดาดอชดาพยัญแทนด้วยพยัญชนะตัวดอชดานะคะ ต่อมาภาพ ต่อปะตักเราก็แทนด้วยพยัญชนะ ต่อปะตักค่ะ ต่อไปบัตรภาพ ใบไม้นะคะเราก็แทนด้วยพยัญชนะตัวบอใบไม้นะคะ ต่อไปภาพอะไรคะเนี่ยภาพปลา เราก็แทนด้วยพยัญชนะตัวปอปลาค่ะ นักเรียนดูนะคะภาพนี้คือภาพอ่างนะคะ อ่างเราแทนด้วยพยัญชนะตัวออ่างค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปบทเรียนกันนะคะ สรุปก็คืออักษรกลางมีทั้งหมด9ตัวนะคะคือ ไก่ จิกเด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปากโอ่งนะคะอันนี้คือวิธีการจำนะคะ แล้วนักเรียนก็นำไปใช้นะคะเราจะจำง่ายไม่สับสนนะคะเมื่อนักเรียนสรุปบทเรียนไปแล้วนะคะครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะเป็นการทบทวนที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่านักเรียนจำพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางได้ไหมนะคะครูก็จะให้เวลานักเรียนทำ5นาทีนะคะครูจะอ่านคำชี้แจงให้ฟังนะคะระบายสีพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางนะคะ พร้อมแล้วยังคะลงมือทำได้เลยค่ะ นักเรียนคะครบ5นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะแบบฝึกหัดที่1นะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำแบบฝึกหัดที่2กันนะคะ นักเรียนลองดูสิคะว่าระบายสี พยัญชนะที่เป็นอักษรกลางได้ถูกต้องไหมคะ นักเรียนช่วยกันตอบสิคะ ได้แก่ตัวพยัญชนะ กอไก่ถูกค่ะต่อไปตัวที่2จอจานเก่งมากค่ะตัวที่3ดอชดาดอเด็กได้ค่ะตัวที่4และ5ต่อปะตัก ต่อเต่า บอใบไม้ปอปลาแล้วก็ตัวสุดท้ายคือออ่างนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นอักษรกลางก็จะมีทั้งหมด9ตัวไหนแค่ทุกหมดเลยทั้ง9คำคะ โอ้เก่งมากเลยนะคะเยี่ยมเลย รับไปอีก 1,000 คะแนนค่ะ แบบฝึกหัดสุดท้ายนะคะครูก็จะให้นักเรียน ทำอีกแบบฝึกหัดหนึ่งคือแบบฝึกหัดที่2เรื่องอักษรกลางนะคะใช้เวลา5นาทีเช่นเดียวกันนะคะคำสั่งก็คือ ให้นักเรียนระบายสีคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางนะคะ คำนี้ก็ได้แก่คำว่าจำปา นะคะจำปาเต่า จานข้าว อิ่ม แล้วก็ กวางลองดูนะคะว่านักเรียนจะระบายสีพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรกลางได้ถูกต้องหรือไม่นะคะลงมือทำได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะในแบบฝึกหัดที่2นะคะนักเรียนดูนะคะ คำชี้แจงนะคะเราจะเฉลยแล้วนะคะให้นักเรียนระบายสีคำ ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางนักเรียนลองตอบคุณครูสิคะว่าได้แก่คำว่าอะไรบ้างคะเต่าค่ะถูกต้องค่ะ มีคำไหนอีกคะ จาน ค่ะ อิ่มค่ะอิ่ม และก็กวางค่ะกวางหมดหรือยังคะจำปาถูกต้องค่ะคำสุดท้ายจำปานะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาสรุปดูว่า ในใบงานนี้แบบฝึกหัดนี้นะคะจะมีคำที่เป็นพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรกลางมีอยู่รูปปลากี่ตัวคะ5ตัวค่ะถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะนักเรียนเก่งมากเลยนะคะนั่นแสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะว่าพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรกลางได้แก่พยัญชนะตัวใดบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ